เด็กวาลายอยู่ตรย้โอ้ยอ่าถอยหลังมานะไปดูไปอย่างนั้นน่ะอ่ะตะตางเข้าไปลูกตตางตางไว้แล้วนตาเข้าไปเนยมาเข้าไปเร็วมานี่าล็อกเนยตตังอกเนยมาเนยมาตตางคนโตร็อเพลงเนอะนี่มาใกล้ๆขึ้นเลยอกอะเนื้อเดทสุ Happy birthday to you. Happy birthday <coughs> to you. Happy birthday <coughs> to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you! <laughs> แม่เลยไอ้ก้อม้ราอลร้อง่ร้อง่าอร้องไมอัวันไม่คนเดียวไม่้องยเลยนะเฮ้ยแคกแล้วร้องะล้อรงล่ะ